เดี๋ยวไปซื้อน้ำแดงให้พ่อขวด
วันนี้เรื่องอะไรนี้วันนี้ตอนแรกเราจะเล่นเรื่องกาสลองแต่ว่าทางคณะเจ้าภาพท่านผู้ชมขอเล่นให้เล่นเรื่องลูกชู้ครับ ท่านผู้ชมขอ ให้เล่นเรื่องลูกชู้
ตรงนี้มีไหมหรอ แล้วตรงนี้มีร้านค้าป่ะ
มีครับมีเยอะเลยครับ
หน้าวัดต้องเดินไกลลูก
ต้องเดินอยู่ตั้งนานไม่รู้เลย
แก้วอ่ะ ฮะ
โอเคสวัสดีครับคุณวราพร ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณคุณมามีนุด้วยครับติ้งให้สองใบแดงแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ ทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวฝากดันๆกันด้วยนะขอจอขอใจนะครับกดแชร์กันด้วยนะครับ
น่าจะพอแล้วลงได้หมด ลงได้เลยนะ
ไหนๆก็ไหนๆทุกคน วันนี้ฝากระบบติงด้วยนะครับ ตอนนี้ได้มาสองใบแดงแล้วฮะ
รู้สึกมาร่วมงานครับ
หิวครับเดี๋ยวต้องขอกินข้าวก่อน
คนลงนะที่ส่ง
สวัสดีครับ
พอ
อร่อยไหมครับอร่อยครับ กินเยอะได้มีแรงครับผม ขอบคุณครับใบแดงใบที่3แล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องวราพรด้วยนะครับ เฮ้ยขอบคุณพี่วราพรครับ ใบแดงใบที่3มาแล้วทุกคนไปกันต่อครับผม วันนี้ สวัสดีพี่จินนี่ครับวันนี้เอาให้ถึง100ใบแดงแล้วกันนะ โอเคปะ โอเคเนาะ สวัสดีครับ ใจดีมาเยอะนะคะครับผมจะได้มีแรงครับอันนี้คือข้าวเช้าอ่ะ ขอบคุณครับ ใบแดงใบที่4แล้วจ้า ขอบคุณครับ สวัสดีพี่สายใหม่ครับ
ลุงฟ้าหันพัดลมมางี้
พี่สายใหม่ล่าสุดฟ้องแม่ผมเหรอ
ส่งด้วยครับ ห้าใบ
ล่าสุดฟ้องแม่ผมเหรอเรื่องระบบติงอ่ะ อืม
หาให้ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ <laughs> บางทีมันก็วุ่นวายเนาะทุกคนเนาะเราพูดตรงๆอ่ะ ใบแดงใบที่4แล้วทุกคน ต่อด้วยครับผม ทุกคนฝากระบบติงด้วย ฝากด้วยครับฝากระบบติงด้วยทุกคน ตอนนี้4ใบแดงพี่ฟ้องแม่ผม5ใบแดงแล้วครับขอบคุณครับงั้นพี่วันนี้พี่จัดติ๊งมาให้ผมเลย ในเมื่อพี่ไปฟ้องแม่ผมแล้ว วันนี้พี่จัดติ๊งมาให้ผมเลย จัดมาเลยตอนนี้ได้5ใบแดงแล้วทุกคน เอาให้ยอดแบบ ให้ยอดมันแบบทะลุอ่ะ
1 2 3 4
5ใบแดงแล้วครับ
ข้างบน เช็ค one two ทดสอบ เช็คทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้ไมค์ที่1ครับ
ขอบคุณครับพี่ชนะภาครับ
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็คทดสอบ1 2 3 4เช็คทดสอบ1 2 3 4 5แจ้งโอเคแล้ว1 2 3 4 5แต่บางครับ1 2 3 4 5
5ใบแดงแล้วครับทุกคน ไปกันต่อไปต่อเอาให้ถึงสัก100ใบแดงในวันนี้ ตอนนี้5ใบแดงแล้ว ใครเป็นผู้ใจดีคนต่อไป
เช็คทดสอบ1 2 3 4
จัดเลย เร็ว
อันนี้ทำงานครับทดสอบ เช็คทดสอบ1 2 3 4 5แจ้งโอเคแต่บางโจ๊กครับ1 2 3 4 5ที่ใช้ เช็คทดสอบ
7ใบแดงแล้วครับทุกคนครับ7ใบแดงแล้วมา สวัสดีคุณเบลครับผม ขอจอขอใจกดแชร์ไปทุกคน
โยน
ขอบคุณพี่มิ้นครับ
เข้าร่วม
ครับ
เราใช้ตัวเราโยนที่ตก
เราอยากแบบว่า นำเสนอเรื่องใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมบ้างนะครับเพราะว่านานๆทีถ้าพอทุกคนได้ดูดำดงเนี่ย ขอบคุณครับตอนนี้อยู่ที่12ใบแดงครับผม อยากให้ดำดงเป็นเรื่องพิเศษที่นานๆทีทุกคนได้ดูทุกคนก็จะสนุกกับดำดง5ใบแดงหากดเข้าครับหายโกรธแล้วถ้าอยากให้หายโกรธสนิทเลยต้องมาสักอีกสัก5ใบแดง ตอนนี้12ใบแดงแล้วทุกคน12ใบแดงแล้วครับ12ใบแดง จุกแกง สวัสดีคุณอินเลิฟด้วยครับผม12ใบแดงแล้วนะจ๊ะคนหล่อจังค่ะขอบคุณครับ เมื่อกี้ลงไปคุยกับทางคณะกรรมการมา ขอบคุณครับผมหล่อโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ สวัสดีครับคุณหนูนา ทุกคนตอนนี้12ใบแดงทุกคน ดันกันต่อหน่อยดู เดี๋ยว ดันกันต่อหน่อย อีก8ใบแดงครบ20แล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรื่องลูกชูครับ ทางผู้จัดทางผู้ชมขอมา ทานอะไรทานไก่ครับไก่ย่างครับ12ใบแดงครับผม เห็นหล่อจริง พี่เห็นตัวจริงแล้ว ทานเยอะนะคะครับผมพี่โจตอนนี้ดันได้12ใบแดงแล้วนะ ยังอยู่ที่12ใบแดงอยู่นะ ดูว่าวันนี้จะถึง100ใบแดงหรือเปล่า เดี๋ยวทุกคน12ใบแดงแล้วเร็ว มีใครจะติ้งเพิ่มป่ะ เร็ว3ใบแดงครบ15อ๋อสวัสดีน้องการครับน้องการพี่แนทอยู่ที่12ใบแดงแล้ว ช่วยพี่แนทหน่อย วันนี้เรื่องลูกชูครับ สวัสดีน้องแบมครับ เชื่อว่าต้องได้โอเคครับ แต่ช่วงนี้อ่ะ ผมอาจจะ เล่นเบาๆมือกับน้องขวัญนะเพราะว่าน้องขวัญป่วย น้องขวัญแบบว่า น้องขวัญเจ็บท้องบ่อยแล้วก็ เดี๋ยวเล่นเบาๆหน่อย เจ็บน้อง เดี๋ยวปิ๊งให้นะจัดมาเลยจ้า ให้มันขึ้นมาแบบตอนนี้พี่นัทได้12ใบแดงใช่ป่ะให้มันขึ้นมาสัก5ใบแดงหรือว่า8ใบแดงจะได้ครบ20ใบแดง หน้างานรายงานตัวครับครับน้องเจนเป็นไงเมื่อกี้ปวดหัวปะ ปวดหัวกับพี่ปะ เมื่อกี้ที่หน้างานอะ อายุเท่าไหร่ รอดูค่ะคืนนี้ชอบพี่หนักได้เลยครับ อยากให้กำลังใจพี่หนักคืนนี้อ่ะทุกคนคืนนี้ใครอยากให้กำลังใจเสือหนักคืนนี้ จัดมาเลยครับ ให้เสือหนักแบบ มีแรงหนักๆก็ต้องติ้งหนักๆครับ มา นิดหน่อยค่ะแต่จบได้ดี ใช่ไหมพี่แนทพูดถูกใช่ไหม ถูกปะ สวัสดีครับ คืนนั้นหนูก็มาถูกต้อง แล้วมันเล่นไปแล้วอ่ะเขาจะให้เล่นอีกมันก็กระไรอยู่ใช่พี่โจสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณไมมิ้นสวัสดีครับ